เกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะครับบวกบวกบวก ตึงทั้งวัน <laughs> วันนี้การเทรดตึงจริงๆนะครับตึงจริงคือดูดิกราฟแบบ sideway แบบจ๋ามากนะครับกราฟแบบ sideway แบบจ๋ามากนะครับก็เลยต้องตึงเป็นเรื่องปกตินะครับ จ๋าแบบจ๋าสุดๆนะครับออกข้างมาตั้งแต่เที่ยง นะครับ ออกข้างมาตั้งแต่เที่ยง ขอบคุณยินดีครับยินดีครับยินดีด้วยกับพี่ๆทุกท่านนะครับเอปิยาวินเทจนะครับ วินเทจวินเทจที่แปลว่าเทรดชนะใช่ไหมครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับกำไรพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็เสียใจด้วยกับพี่ๆที่ได้กำไรบางส่วนหรือเสียใจด้วยกับพี่ๆที่ปิดเอากำไรไปก่อนปิดโดน ปิดติดลบนะครับก็เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับมีเราสามารถหาจุดเข้าได้ตลอดอยู่แล้วในเมื่อเรามีชุดความรู้ที่ถูกต้องนะครับเราก็สามารถหาจุดเข้าได้ตลอด เวลาอยู่แล้วนะครับยินดีกับกำไรพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับจริงๆยินดีกับจริงๆนะครับที่ สู้กันมาด้วยกันนะครับจนถึงเวลาเพลานี้ก็ตอนนี้ก็2ชั่วโมง15นาทีแล้วยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย ใช่ครับเอาใหม่ครับมีแค่นั้นครับเรามีสิทธิ์